ใครเบื่อแกงแบบเดิมๆ ลองเมนูนี้เลยกับเมนูแกงนางลอย บอกเลยที่มาน่าสนใจมากๆครับ จากเรื่องรามเกียรติ์ขั้นตอนเป็นอย่างไรวัตถุดิบมีอะไรบ้างเซฟคลิปนี้แล้วไปทำกันได้เลยครับวัตถุดิบที่ฟุกใช้ทั้งหมดมีดังนี้ ขั้นตอนแรกให้เรานำเนื้อหมูบดมาปั่นให้ละเอียดปรุงรสด้วยผงปรุงรสน้ำตาล จากนั้นปั่นให้เข้ากันเลยครับเมื่อละเอียดแล้วให้เรานำใส่ถุงเตรียมบีบเอาไว้นำพริกหยวกไปควักไส้ออกให้หมด จากนั้นบีบใส่ในพริกหยวกได้เลยครับนำไปนึ่งด้วยไฟกลาง ประมาณ 10-15 นาทีครับ ต่อมาตั้งกระทะนำกะทิมาเคี่ยวให้แตกมัน ใส่พริกแกงลงไปตามชอบ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บและน้ำปลา คนละลายให้เข้ากัน จากนั้นเติมกะทิลงไปอีกเล็กน้อย ในส่วนของหมูที่เหลือฟุกจะปั้นเป็นลูกแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย เมื่อหมูที่นำไปนึ่งสุกแล้วนำมาใส่รวมกันในกระทะแบบนี้ได้เลยครับ ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าซอย และใบมะกรูดซอยครับ เท่านี้เราก็จะได้แกงนางลอยแล้วครับ สูตรนี้ฟุกใช้งบต้นทุนไปทั้งหมด 122 บาท 67 สตางค์ทำได้ทั้งหมด 4 ชุดครับหารเฉลี่ยต้นทุนต่อชุดตกชุดละ 30 บาท 67 สตางค์ ใครจะทำขายแนะนำให้ขายชุดละ 55-60 บาท จะได้กำไรต่อชุดอยู่ที่ประมาณชุดละ 24 บาท 33 สตางค์ถึง 29 บาท 33 สตางค์ครับ ขายทั้งหมด 4 ชุดจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 97 บาท 32 สตางค์ถึง 117 บาท 32 สตางค์ครับ ลองเอาเมนูนี้ไปทำขายนะคะ ต้นทุนทั้งหมดยังไม่รวมต้นทุนแฝงอื่นๆนะครับ